ช่วงล้านนาพาลองวันนี้นะเจ้าเฮามาเกาะกระแสคนฮักสุขภาพกันเจ้า เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าน้ำหนักขึ้นนะเจ้าก็เลยอยากจะมาออกกำลังกายพ่อง มีคนแนะนำว่าฟิตเนสที่เนี่ยดีขนาดเลยนะเจ้า เดอะแพลตตินั่ม ฟิตเนส เซ็นเตอร์ นะเจ้า แต่เนื่องจากว่าบ่เคยมาเจ้า แบบรู้สึกบ่ค่อยมั่นใจ วันนี้ก็เลยแอบโทรนัดเทรนเนอร์ไว้แล้วนะเจ้าเปิ้นจะอยู่ตางในรอละ แต่ตอนนี้เฮา
ไปวอร์มอัพกันดีกว่าเจ้า
สำหรับคนที่บ่เคยมาฟิตเนสเลยอย่างอ้อมเนี่ยมาถึงปั๊บควรจะเริ่มอย่างใดก่อนเจ้า
ก็อย่างแรกนะครับ ก็ต้องถามถึงปัญหาก่อนเนาะคือเราอยากให้เล่นฟิตเนสกลับไป แล้วก็ได้สุขภาพที่ดีกลับไปด้วยนะครับ
อ๋อ
ที่นี่เขาจะมีคลาสนะครับคือทุกวันเนี่ยจะมีคลาสให้เข้า หน้าขนาดเนาะจะมี มีมวยเนาะสำหรับคนแม่นถ้าคนที่อยากจะ
มวย
burn ช่วงบนเนาะก็คือการออกกำลังกายช่วงบน
เจ้าแล้วมีอย่างแถมเจ้า
มีเต้นลาติน
บอก
ฟุตบอลก็มี แล้วก็มีโยคะ มีจักรยาน
โอ้
หลายคลาสอยู่ครับ
ซาน่าอย่างนี้มีก็เจ้า
มีครับจะมีของผู้หญิงจะเป็น steam นะครับ
แล้วของผู้ชายนี่ก็จะเป็นพวกซาวน่าอย่างเดียวและเราจะมีบ่อน้ำเย็นให้ด้วย
แล้วที่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงเจ้า
วันธรรมดานะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นี่จะเปิด8โมงเช้าจนถึง3ทุ่มนะครับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นี่จะเปิด8โมงเช้าจนถึง2ทุ่ม
เจ้า ฟังแล้วน่าสนใจขนาดเลยนะเจ้าอ่ะตอนนี้พร้อมละเราไปออกกำลังกายกันดีกว่าควรจะ เริ่มที่ตรงไหนก่อนนี้เจ้า
เริ่มตรงลู่นี่เลยก็ได้ครับ
เริ่มตรงลู่นี่เลยนะ
เริ่มจากการ burn ตรงลู่ก่อนนะครับ
โอเคอันตอนนี้เราไปที่ลู่กันเลยเจ้า ตอนนี้มาถึงเครื่องแรกแล้วนะเจ้า นี่คือเครื่อง
ลู่วิ่งสายพานครับ
ลู่วิ่งสายพาน มาถึงเครื่องที่สองแล้วเจ้า นี่คือเครื่องอย่างเจ้า
เขาเรียกว่า Air Walk นะครับ
นี่คืออุปกรณ์อย่างเจ้า
อันนี้เป็นเครื่องบริหารหัวไหล่นะครับ
ตอนนี้มาถึงเรื่องของหน้าท้องพ่อแล้วนะเจ้าสำหรับคุณผู้หญิงที่อยากจะหุ่นดีนะเจ้า ท่านนี้อยากจะให้ฝากอย่างสักน้อยนะเจ้าสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่อาจจะอยากจะเริ่มหันมารักษาสุขภาพแล้ว
อย่างที่บอกนะครับอย่างง่ายๆเลยนะครับอย่างเรามาเล่นฟิตเนสอย่างใดนะครับเราก็ต้องมีเทรนเนอร์นะครับเทรนเนอร์ที่เนี่ยคือดูแลทุกอย่างนะครับแบบว่าจะเป็นการ เรื่อง safe เรื่องการเจ็บหรือว่าการอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราจะเรียนโดยตรงเนาะอย่างนี้ก็คือเราจะเรียน train มาโดยตรงก็คือจะไปทำให้คุณเจ็บหรือว่ามาปลอดภัยแน่นอนเนาะในการออกกำลังกายแต่ละครั้งเนาะกลับไปก็อยากให้มีสุขภาพดีๆกลับไปนะครับ